สวัสดีครับทุกคนนะครับผู้ชมทางบ้านนะครับพี่ๆน้องๆทุกคนนะ อ่าวันนี้อยู่กับลิน Mr. Balon นะครับ วันนี้จะพามาดูรถคันนี้นี่ วันนี้เป็น Vespa GTV สามร้อยนะครับตัว HPE นะครับ อันนี้ก็เป็นหนึ่งในรถโปรเจกต์นะ เป็นโปรเจกต์ใหม่นะครับของทางร้านเรา ที่เพิ่งตกแต่งให้ลูกค้าเสร็จไปนะครับก่อนหน้านี้มีรถโปรเจกต์มาอีกสองคัน ใช่ไหมก็จะคันแรกที่มาจะเป็น GTV สามร้อย เหมือนกันแล้วก็คันที่สองก็จะเป็น จี ที เอส นะครับอันนี้เป็นคันที่สามนะครับที่เป็นรถโปรเจกต์ที่เข้ามาคือเข้ามาติดติดต่อกันเลยนะ วันนี้เนี่ยจะพามาดูรถคันนี้กันนะครับว่า ลูกค้าเนี่ยเอามาให้เราทำอะไรบ้างนะ ก็เท่าที่ดูคร่าวๆจากจากรายการอะไรแต่งเมื่อกี้นะ อะไรแต่งเนี่ยน่าจะประมาณสี่สิบเกือบห้าสิบรายการเลยนะคันนี้นะก็เดี๋ยววันนี้จะมาดูกันนะครับว่า อะไรแต่งแต่ละชิ้นที่เราใส่เข้าไปให้รถ Vespa GTV คันนี้นะจะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวเราเริ่มจาก อะไรแต่งชุดบนนะครับจะไล่จากข้างบนลงไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวลงไปข้างล่างเนาะข้างบนนะครับที่เราเห็นเนี่ยหลักๆเลยนะครับก็จะเป็นชุด ปั๊มเบรกบนนะฮะ อันนี้เราเปลี่ยนนะครับจากของเดิมเนี่ยเรามาใส่ ของ Brembo นะครับเป็นตัว อาร์ ซี เอส นะครับ ข้างซ้ายเบอร์สิบหกนะครับแล้วก็ข้างขวาเบอร์สิบเก้านะครับ อ่านอกจากปั๊มเนี่ยกระปุกน้ำมันแต่งเนี่ยก็ไม่ใช่สีเดิมด้วยนะครับ ลูกค้ามีการใส่นะครับเป็นกระปุกแต่งนะครับเป็นสีชานะครับส่วนขาจับกระปุกเนี่ย ก็ไม่ใช่งานแบบธรรมดานะก็เป็นงาน อ่าไทเทนะครับไทเทเนียมนะครับแล้วก็ตกแต่งด้วยฝากระปุกนะครับของเดโทนาสีน้ำเงินนะครับทั้งสองข้างเลยสำหรับราคานะครับตัวปั๊มเนี่ยจะอยู่ข้างละ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย นะครับ หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนพวกขาจับแล้วก็กระปุกเนี่ยราคาอาจจะอยู่ที่ประมาณ สองพัน นะครับเฉพาะฝาเนี่ย ราคา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ บาทนะฮะ ก็รวมๆแล้วเนี่ย ตัวเนี้ย ราคาจะอยู่ที่ประมาณ สามถึงสี่หมื่น บาทนะครับราคาจบนะ ราคาบวกลบนะครับอันนี้ราคาผมไม่ได้บอกเป๊ะๆนะอ่าใครอยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่นะครับก็สอบถามที่ร้านดูนะครับ อ่ะ ชุดปั๊มบนเสร็จแล้วนะครับรถคันนี้นะครับ พวกอะไหล่ standard นะครับปลอกแฮนด์กระจกอะไรอย่างนี้ปลอกแฮนด์นี่เราใส่เป็นของ อ่าซิลิโอนี่นะครับอืมส่วนกระจกนะครับเป็นของ อาร์ ซี บี เอส หก นะ ปลอกแฮนด์เนี่ยราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาทนะครับ แล้วก็กระจกราคา หนึ่งพันสี่ร้อย บาทนอกจากนี้รถคันนี้นะครับก็มีการ นี่นะครับอยู่ฝั่งขวา ใส่ประกับทดรอบนะครับ นี่นะครับเป็นของโดมิโนนะอิตาลีแท้เลยนะครับสายคันเร่งแต่งนะครับของระฆังทองนะครับสีดำนะครับ อืมส่วนข้องอนี่ก็จะมาพร้อมกับสายเลยนะอ่าเราไล่ลงมานะครับ ด้านหน้ามานี่นะมาด้านหน้า ด้านหน้านะครับ ชุดไฟเลี้ยวนี่นะครับ ชุดไฟเลี้ยวนี่ได้หน้าหลังนะครับ ชุดไฟเลี้ยวรถคันนี้ใส่ของ เอช ดี Cross นะครับ อ่า ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะครับ หน้าหลังเลยนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเฟดนะครับ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู ต้องเปิดไฟเลี้ยวนะถึงจะได้ถึงจะเห็นชัดเจน นี่นะครับ อันนี้คือลูกเล่นของไฟตัวนี้นะ อืม อ่ะ มาด้านล่างกันมั่งนะครับ มา อ่ะ ด้านล่างนะครับ โชคอัพนะครับ คันนี้มีการเปลี่ยนนะครับ มาใส่ของเออรินนะครับ ตัวนี้เป็นตรงรุ่น จี ที เอส จี ที วี เลยนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สามหมื่นหนึ่งพัน กับอีก เก้าร้อย บาทนะครับ ครบชุดนะครับ สามต้นข้างหน้าหนึ่งข้างหลังสองนะฮะ ครอบโช้คลูกค้าใส่เป็นของซีเรโอนี่นะครับ ตัวนี้ราคา สองพันหกร้อยห้าสิบ บาทนะ ชุดปั๊มล่างนะ ก็มีการเปลี่ยนนะครับ ข้างบนก็เปลี่ยน ข้างล่างก็เปลี่ยนนะครับ ลูกค้าใส่เป็นสี่ pot นะครับ สี่ pot หูชิดสีดำโลโก้แดงนะครับ ขาจับของ Mr. Balon นะครับ ส่วนชุดสายนะครับ ชุดสายถักนะครับ เป็นของเอิร์นนะครับ แล้วก็ fitting นะครับ สีแดงกับสีน้ำเงิน นี่ แบบนี้เลย ไล่สายใหม่ด้วยนะครับ ดิสเบรกเป็นดิสเบรกแต่ง เป็นซีริโอนี่ลาย ที สาม นะครับ เป็น Type สาม นะครับ อืม ชุดเบรกเนี่ยราคานะครับ ชุดล่างเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หมื่นสี่พัน นะครับ อันนี้ราคานี้ยังไม่รวมดิสนะ ส่วนดิสเนี่ยราคา สี่พันห้าร้อย บาทนะครับ อันนี้ชุดจบๆเลยนะครับ น่าจะประมาณอยู่ที่ หมื่นแปดพัน ถึง หมื่นเก้าพัน นะ หรือตีไปกลมๆเลย สองหมื่น นะครับ เตรียมเงินไว้ สองหมื่น ได้ชุดนี้แน่นอน อ่า นี่นะครับ พักเท้านะ พักเท้าเนี่ยลูกค้าใส่พักพักเท้าเดิมนะ อืม แต่ว่ามีการใส่ขาต่อพักเท้าเสริมเข้าไปนะครับ เพื่อขยับตำแหน่งของพักเท้า ปกติพักเท้าเนี่ยมันจะอยู่ตรงนี้ นี่ใช่ไหม มันจะสามารถพับออกได้ แต่นี้ลูกค้าใส่ตัวนี้ไปนะครับ มันก็จะขยับให้ตำแหน่งมันขยื่นมาข้างหลังนะครับ นี่ทำให้คนซ้อนเนี่ยนั่งได้สบายขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ต้องจะแลกแลกมาด้วยกับพักเท้าที่มันยื่นออกมาแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่สามารถพับเก็บข้างในได้เหมือนเดิม อ่ะดูข้างบนนะครับ ด้านหลัง ตะแกรงท้ายนะฮะ ตะแกรงท้ายลูกค้าใส่ตะแกรงท้ายซิ่งนะครับ ของซีริโอนี่นะครับ ทรงซิ่งจะเป็นแบบนี้ของ จี ที เอส จี ที วี นะ จะเป็นทรงเดียวกันนะครับ ตัวนี้มีสองสีนะครับ เป็นสีดำด้านนะครับ แล้วก็ก็สีเงาโครเมียมนะฮะ ราคาอยู่ที่ สามพันสี่ร้อย บาท ชุดไฟเลี้ยวนะครับ เอช ดี Cross ด้านหลังนะฮะ จะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ไฟท้ายนะครับ เป็นไฟท้าย Celeoni นะครับ ตัวนี้เป็นตัว Dynamic เป็นตัวล่าสุดนะครับ ของ Celeoni ที่ผลิตมาสำหรับรถรุ่นนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นแบบ running light ด้วยนะฮะ ซึ่งจะมีสวิตช์เปิดปิดนะครับ อยู่ด้านใน อันนี้เดี๋ยวจะลองกำเบรกให้ดูนะครับ ว่าไฟจะเป็นยังไง นี่นะครับ สวยไหม นี่ สำหรับชุดไฟท้ายนะครับ ตัวนี้นะครับ ราคาค่าตัวนะฮะอยู่ที่ แปดพันสองร้อย บาทนะครับ มามาหมดนี่เลยนะครับ สี smoke มาพร้อมกรอบนะครับ ยกใส่ได้เลย ตรงรุ่นนะครับ อ่ะมาดูด้านล่างกันบ้างนะครับ มาดูชุดปั๊มหลังกัน นี่ ชุดปั๊มหลังนะครับ คันนี้ก็มีการเปลี่ยนนะครับ ใหม่นะครับ อ่าลูกค้าเลือกใช้นะครับ ปั๊มเป็น Brembo นะครับ เป็นด้วงสอง pot นะครับ ตัวนี้เป็นด้วงซิ่งด้วยนะครับ สีดำโลโก้แดง คือทับคือใส่ให้เหมือนกับข้างหน้าเลยนะครับเป็นสีดำนะ อืม แล้วก็จับด้วยขาจับของ Mr. Balon นะครับ แล้วก็ไล่สายถักใหม่นะครับ อืม ส่วนดิสนะครับ ดิสก็เป็นซิลิโอนี่ลาย ที สาม เหมือนกันนะครับ ชุดนี้นะครับ อ่า ชุดชุดปั๊ม ชุดปั๊มหลังเนี่ย อ่า ราคาค่อนข้างที่จะสูงกว่าข้างหน้านะครับ เพราะว่า อ่า ชิ้นงานเนี่ยมันเป็น ซี เอ็น ซี นะครับ เป็นด้วงนะครับ ด้วงซิ่ง เฉพาะตัวปั๊มเนี่ยราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทนะครับ ส่วนชุดสายเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สี่พัน ขาจับอีกประมาณ เก้าร้อย นะครับ ดิสเบรก ดิสเบรกอีกประมาณ สี่พันห้าร้อย ชุดนี้รวมๆแล้วเนี่ยประมาณ สองหมื่น เกือบ สามหมื่น ได้นะฮะ นี่ อ่ะ มาดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็จะเป็นของใหญ่ชิ้นหนึ่งนะครับ นี่เป็นท่อไอเสียนะครับ ท่อไอเสียตัวนี้นะครับ เป็นท่อไอเสีย Akrapovic แท้นะครับ ตัวนี้เป็นตัว New Shape สำหรับ จี ที เอส จี ที วี สามร้อย ตรงรุ่นเลยนะครับ ตัวปลายนะครับเป็นคาร์บอนนะฮะ ตัวนี้ไม่สามารถถอดจุกลดเสียงได้นะครับ เพราะเป็น Euro Five แล้วนะ อืม แล้วก็ เดิมๆเนี่ยท่อตัวนี้มันจะไม่มีกาดคาร์บอนมานะครับ นี่คือกาดคาร์บอนของตัวท่อนะครับ ซึ่งจะต้องซื้อแยก เฉพาะกาดคาร์บอนเนี่ยราคาอยู่ประมาณ สี่พันเก้าร้อย นะฮะ อืม ส่วนตัวท่อเนี่ยราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า ชุดนี้เนี่ยท่อรวมกับคาร์บอนเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น บาทนะฮะ คันนี้ขาดอยู่อย่างหนึ่งนะ ขาดล้อ <laughs> ถ้าได้ล้อสวยๆอีกอันหนึ่งนะ จบเลย คันนี้ คันนี้จบเลยนะครับ อ่ะ สำหรับอันนี้ก็เป็นการพามาชมแล้วก็พามาดูอะไหล่แต่งนะครับของ Vespa GTV สามร้อย HPE คันนี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถโปรเจกต์อีกคันหนึ่งนะครับ ที่อะไหล่แต่งนี่เต็มมากๆนะฮะ ดูจากอ่าคร่าวๆแล้วเนี่ย มูลค่าอะไหล่แต่งคันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณเกือบๆสองแสนได้นะ ประมาณ สองแสนเลยแหละ สองแสนกว่าด้วยนะ อ่ะสำหรับใครนะครับที่มีรถนะครับรุ่นนี้แล้วก็อยากจะเอาเข้ามาตกแต่งกับทางร้านเรานะครับ ก็สามารถที่จะดูนะครับ เป็นแนวทางสำหรับ ที่จะ เอาไปเป็น reference นะครับในการตกแต่งรถของลูกค้านะครับ อ่ะหรือใครที่สนใจที่จะเอารถเข้ามาแต่งกับร้านเรานะครับ ร้านเราเนี่ยจะอยู่ที่ลาดพร้าว แปดสิบเอ็ด นะครับ อ่า อยู่หลังบิ๊กซีลาดพร้าวนะครับ จะเห็นนี่ ป้ายบิ๊กซีใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ เข้ามาที่ลาดพร้าวแปดสิบเอ็ดนะครับ ร้านจะอยู่ขวามือประมาณร้อยเมตรนะครับ หรือใครที่อยู่ต่างจังหวัดเนี่ย ไม่สะดวกที่จะมาใช่ไหม ก็เรามีบริการจัดส่งทั่วประเทศนะครับ สามารถโทรนะครับ สอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ เจ็ด ก็ได้นะครับผม หรือจะเข้ามาที่ Facebook Fanpage ของร้านก็ได้ ชื่อเพจ Mr. Balon เลยนะครับ พิมพ์ชื่อร้านเจอเลยนะครับผม อ่ะสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ต้องขอตัวลาแล้วนะ พามาดูแค่นี้ก็พอ <laughs> เดี๋ยวมีคันใหม่อีก เดี๋ยวจะพามาถ่ายอีกนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาแค่นี้ครับ สวัสดีครับ